เราจะทำการแช่เกลือโซเดียมเพื่อฟื้นฟูสภาพเรซิน และเปิดระบบกรอง อาร์ โอ กันในเทปนี้นะ ก็ต้องปิดวาล์วน้ำไม่ให้น้ำถังคาร์บอนกับแอนทราไซต์ไปที่ถังเรซิน
ไม่ให้น้ำสองถังไปถังนู้น ใช่
ปิดวาล์วตัวล่างอ๋อแต่ตัวตัวถังแรกไม่ต้องปิดปิดเฉพาะตัววาล์วตัวถังกลางนะอ่ะแล้วไงต่อ
ปิดปิดตัวเดียว ใช่ ก็ปิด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 วาล์วทางขวาให้หมด
ปิดวาล์วที่จะน้ำที่จะเข้าไปกองเอเนี่ยนะกอง
อาร์โอ
อาร์ โอ
ใช่ก็ปิดให้หมดสองตัว
ปิดวาล์วซะอืมปิดวาล์วสองตัว ตัวล่างนี้ก็คือตัวถังตัวถังเรซิน
ใช่ที่จะไปทางนู้น
นะปิดไม่ให้ไปถัง อาร์ โอ โอเค
อันนี้ก็ปล่อยน้ำ
แล้วก็เปิดวาล์ว
ใช่เปิดตัวนี้หมดเลย
เปิดวาล์วตัวถังเรซินทั้งหมดอ่า แต่ตัวถังแต่ตัวถังด้านนั้นไม่เปิดเพราะว่าเราปิดวาล์วไม่ให้น้ำเข้ามาอยู่แล้ว
แล้วพอ แล้วพอน้ำมันวิ่งสักพักก็เปิดเปิดวาล์วตัวนี้
แต่ตอนนี้น้ำไอ้วาล์วตัวนี้เราเปิดน้ำทิ้งอยู่เลย
เปิดมันจะได้พอน้ำมันจะมันจะได้ดึงอากาศทำให้น้ำวิ่งออกไปข้างนอก
อ๋อ
ไม่งั้นมันไม่มีอากาศมันก็อ้าว
คือถ้าเกิดว่าเราจะปล่อยน้ำในถังเรซินออกทั้งหมด
เอาใช่ถ้าเอาน้ำในนี้ออก
เพราะว่าเราจะทำการแช่ฟื้นฟูสภาพเรซิน
เราจะเอาน้ำเกลือเข้าไป ตัวนี้เออตัวนี้ปิดด้วย
เออแล้วก็ต้องปิดวาล์วตัวนี้
ก็คือฝั่งนี้ปิดสองอันฝั่งนี้ก็ปิดสองอัน
ไม่ไม่ให้น้ำถังจากถังจากจากถังคาร์บอนเข้ามาที่ถังเรซินเดิม
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งซ้ายปิดสองตัว
ปิดสองตัว
ฝั่งขวาปิดสองตัว
เสร็จแล้วก็มาเปิดมาปิด
ใช่ปิด
มาปิดตัวที่จะไปกอง อาร์ โอสองตัว
ก็คือจำง่ายๆซ้ายสองขวาสอง
อืมเสร็จแล้วก็มาเปิดตัวถังเรซิน
เปิด น้ำทิ้ง
เปิดทั้งหมด เพื่อที่จะไล่น้ำเก่าในถังเรซินเนี่ยออกไปก่อนที่เราจะทำการฟื้นฟูสภาพเรซิน
เอาน้ำจืดแล้วว่าเอาน้ำจืดออกแล้วเราเราจะเติมน้ำเค็ม
เออ อ่านะ เพราะระบบปฏิบัติการในโรงงานเรานี่เป็นระบบ manual ทั้งหมดนะเราไม่ได้ใช้ auto
ระหว่างนี้ก็เอาถังเกลือมาต่อ
เสร็จแล้วเราก็ไปเอาถังที่เราจะแช่เกลือเพื่อที่จะทำการฟื้นฟูเรซินเนี่ยมาต่อเข้ากับระบบน้ำ ที่มันจะไหลเข้าสู่ถังเรซิน เพื่อที่จะไปทำการฟื้นฟูสภาพเรซินต่อไป โรงงานเราเป็นระบบ manual เพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำบาดาล เราจึงไม่จำเป็นต้องทำการฟื้นฟูสภาพเรซิน ทุกวันนะมันไม่เหมือนกับน้ำบาดาลที่จะต้องต่อระบบ ฟื้นฟูสภาพเรซินเป็นระบบอัตโนมัติเพราะน้ำบาดาลเนี่ยจะต้องฟื้นฟูสภาพเรซินเนี่ย เกือบทุกวันเลยนะต้องใช้คำว่าเกือบทุกวันเพราะน้ำบาดาลมีความกระด้างสูงนะถ้าไม่ทำการฟื้นฟูสภาพเรซินนะน้ำก็จะมีรสชาติที่ไม่ดีนะจะเกิดการหมักหมมของแคลเซียมหรือหินปูนเนี่ยในเรซินเยอะ อาจแล้วมันจะทำให้กองตันได้ง่ายเราจะรู้ว่ากระด้างหรือไม่กระด้างเราต้องทำการ test น้ำนะ test น้ำด้วยชุดทดสอบความกระด้างนะซึ่งของเราเรา test ประจำอยู่แล้วนะเราจึงไม่จำเป็นว่า เราจะต้องทำการ test ทุกครั้งเพราะน้ำเรามีความมีค่าความกระด้างเอ่อค่อนข้างจะคงที่คือแทบไม่มีเลยนะเราเลยทำการฟื้นฟูสภาพเรซินเนี่ยเดือนละสองครั้งคืออาทิตย์เว้นอาทิตย์ แล้วก็เราก็จะทำการแช่เกลือโซเดียมเนี่ยนะ ทิ้งเอาไว้เนี่ยเอ่อประมาณครึ่งวันเลยนะ ถังเรซินนี่ก็คือถังสุดท้ายที่ติดกับเครื่องกรอง อาร์ โอ เนี่ยนะ นี่เราก็นำเกลือมาแล้วนะเกลือโซเดียมเนี่ยนะ
ต้องเป็นเกลือห้ามใช้เกลือทะเลนะเกลือทะเลมีไอโอดีน
คือเกลือตัวเนี้ยมันเป็นเกลือบริสุทธิ์ที่ไม่ใช่เกลือที่มีไอโอดีนนะเนี่ยประมาณถุงนี้ก็ยี่สิบห้ากิโลนะ เราก็จะเทใส่ไปหมดทั้งถุงเลยนะ เมื่อเอาเกลือใส่ถังเสร็จแล้วเราก็มาเปิดปั๊มนะเปิดปั๊มอ่า ตัว นี้นะตัวตู้นอกเนี่ยอ่ะ
ก็เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
แล้วก็ผลักสวิตช์ตู้นอกตัวเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
แล้วก็เปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
แล้วกดสตาร์ทตัวเบอร์หนึ่งเบอร์สองเมื่อเราเปิดสวิตช์แล้วใช่ไหมเราก็มาเปิดวาล์วตัวถังตรงกลางนะเพื่อที่น้ำจะได้ไหลเข้าสู่ถังถังน้ำถังถังน้ำเกลือเรานะอ่ะเปิดวาล์วตัวล่าง ที่ตอนแรกเราปิดไว้เสร็จแล้วมาเปิดวาล์วตัวเล็ก
เล็กอันล่างมันมีเล็กกับสองอันเล็กล่างสองเล็กอัน
เออเล็กอันล่างแล้วน้ำก็จะไหลออกไปเข้าท่อนี้ นะไปตามท่อล่างนี่นะ เออไปตามท่อล่างนี่ เนี่ยนะไปตามท่อล่างแล้วน้ำก็จะไหลเข้าไปในถังน้ำเกลือนะมาแล้วนะอ่า เราก็จะเติมน้ำในถังน้ำเกลือให้ได้ขีดสีแดงนะ แล้วถึงจะทำการคนให้เกลือละลายนะ เสร็จแล้วเมื่อน้ำได้ขีดแดงแล้วเราก็จะมาปิดวาล์วตัวล่างนะ เอ่อวาล์วที่ปล่อยน้ำไปถังน้ำเกลือนะเสร็จแล้วเราก็จะทำการคนน้ำเกลือ
เดี๋ยวปิดปั๊มข้างนอกก่อน
ให้เข้ากันนะอ๋อแล้วก็ไปอย่าลืมไปปิดปั๊มข้างนอกก่อนนะ ปั๊มน้ำเข้ามาใน โรงงานเราอะ ว่าเราก็มากด stop หยุดนะแล้วก็มากด
อืม
stop หยุดนะตัวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะแล้วเราก็มาหมุนปิดสวิตช์ที่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะแล้วก็มาทำการคนให้เกลือเข้ามันละลายเข้ากันกับน้ำนะ
เดี๋ยวไปไล่น้ำให้น้ำมันก่อน
เมื่อคนเกลือละลายแล้วนะเมื่อทำเกลือละลายแล้วเราก็ไปเปิดปั๊มเราก็มาเปิดนะปั๊มตัวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเหมือนเดิมนะกดสวิตช์ตัวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเหมือนเดิมนะ
อ่าตอนนี้วาล์วเปิดตอนนี้คือสี่ตัวนี้คือเปิดอยู่
เออ
ปิดคู่บน
แล้วก็มาปิดวาล์วที่ถังเรซินคู่บน
อ่าส่วนคู่ล่างเปิดตัวนี้กับปิดตัวนี้
อ่าคู่ล่างเราก็มาปิดตัว
อันนี้อันนี้คือน้ำเข้าอันนั้นคือน้ำออก
เออ ฝั่งขวาเออเปิดเปิดตัวน้ำเข้าอย่างเดียว
ใช่ ข้าง แล้วก็เปิด
แล้วเราก็ทำการเปิด
เปิดอันเล็กตัวบนก่อน
เปิดวาล์วเปิดวาล์วตัวเล็กตัวบน
อืมแล้วก็เปิดวาล์วน้ำ
เปิดวาล์วน้ำ
อันใหญ่
อันใหญ่ที่ถังกลาง
แล้วก็เปิดอันเล็ก
แล้วแล้วก็เปิดวาล์วตัวเล็กตัวจากด้านล่าง
อัน ใช่ อันนี้มันอันนี้จะไปเอาอันนี้น้ำเกลือจะเข้าไปในนี้
จากถังน้ำเกลือเนี่ยนะก็จะไหลเข้าไปตามท่อเลยนะเข้าไปสู่ถัง เรซินแล้วนะเพื่อที่จะทำการฟื้นฟูเรซินเราจะเราจะรู้ว่าน้ำจะเต็มเมื่อไหร่เนี่ย เรามีเปิดวาล์วท่ออากาศไว้นะพอน้ำเกลือกับน้ำดีเข้าไปในถังเรซินจนเต็มเลยเนี่ยน้ำก็จะไหลออกมาล้นออกมาตรงนี้นะพอน้ำเต็มนะน้ำมันก็จะไหลออกจากทางท่ออากาศมาเนี่ยนะเราก็รีบปิดวาล์ว คราวนี้พอน้ำเต็มใช่ไหมมันก็จะล้นเราก็รีบปิดวาล์วเขานะเสร็จแล้วก็ออกไปปิดปั๊มน้ำด้านนอกนะเออคราวนี้เราก็จะปล่อยน้ำเกลือทิ้งนะ เปิดวาล์วเพื่อที่จะให้ปล่อยน้ำเกลือทิ้งไปนะก็เพอเปิดวาล์วตัวบนหนึ่งสองสามสี่เปิดทั้งหมดเลย
โอ้ย
แล้วก็เปิดตัว ไล่ฟองอากาศด้วย
ก็รอ
นะ คราวนี้เราก็รอให้ น้ำเกลือเนี่ยไหลทิ้งออกไปตอนนี้เรากำลังปล่อยน้ำทิ้งอยู่เราก็รอนะ ตอนนี้เราปล่อยน้ำปล่อยน้ำ เกลือรอบแรกที่เราแช่ไปรอบแรกเนี่ยซึ่งเราแช่ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีเนี่ยนะ เรากำลังจะปล่อยทิ้งไป เพื่อที่เราจะแช่ใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือรอบที่สอง แล้วรอบที่สองเนี่ยเราก็จะทิ้งไว้นานหน่อยนะก็คือไม่ต้องจับเวลาก็คือไปทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อย มีเวลาว่างแล้วเราก็ค่อยมาปล่อยน้ำทิ้งนะ เราจะต้องแช่น้ำเกลืออย่างเงี้ยสองรอบนะทำแบบทำการแช่น้ำเกลือที่ ฟื้นฟูสภาพสารกรองเรซินเนี่ยสองรอบเราเราจะรู้ว่าน้ำทิ้งน้ำเราปล่อยทิ้งหมดยังเราก็เปิดก๊อกดูนะเนี่ยเปิดก๊อกน้ำไม่มีไหลแล้วต่อไปเราจะเปิดน้ำเกลือเข้ารอบสอง อ่ะเปิดน้ำเกลือเข้ารอบสอง ก็ทำการปิดวาล์วทั้งสี่ตัวนี้นะเบอร์หนึ่งเบอร์สอง เบอร์สี่ก่อนอ่ะปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่ก่อน อันนั้นก็เหมือนกันพอจะเปิดน้ำเกลือเข้ารอบสองก็ปิดตัววาล์วตัวเบอร์หนึ่งเบอร์สอง แล้วก็เบอร์สี่ของถังกรองเรซิน อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดปั๊มน้ำอันนี้เราก็ไปเปิดปั๊มน้ำตัวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเข้ามานะ พอเราเปิดปั๊มน้ำตัวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดวาล์วน้ำดีเข้าไปนะเพื่อจะดึงน้ำเกลือเข้ามา เราก็มาเปิดวาล์วน้ำดีที่ถัง เอ่อ เปิดวาล์วน้ำเกลือก่อน ตัวตัวเล็กตัวบน มาเปิดวาล์วน้ำดีที่ถัง ตัวกลางตัวล่างสุด เปิดวาล์วน้ำเกลือตัวล่าง คราวนี้น้ำดีก็จะมาดึงน้ำเกลือเข้าไปแช่ในถังเรซินแล้วนะ เราก็ไปทำไปทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งที่อีก อีกตัวหนึ่งมาเปิดวาล์วตัวน้ำเกลือเข้านะ ที่ตัวบนก่อน แล้วเปิดวาล์วน้ำดีที่ตัวถังตัวกลางตัวล่างนะ ให้น้ำดีเข้ามา แล้วก็เปิดวาล์วน้ำเกลือตัวล่าง คราวนี้น้ำจากในถัง น้ำเกลือเนี่ยก็จะไหลเข้าไปนะ เข้าไปตามท่อเนี่ยนะ เข้าไปในถังกรองเรซินนะ เพื่อที่ทำการแช่ แช่น้ำเกลือในสารกรองเรซินรอบสองต่อไปนะ ถังน้ำเกลือเนี่ยน้ำเกลือก็ลดระดับลงมาจนจะถึง ปากทางออกเลยนะ แสดงว่าน้ำใกล้ใกล้จะเต็มแล้ว เราก็ให้มาสังเกต ออกมาหลีวาล์วท่ออากาศก่อนนะ
น้ำมันจะได้ไม่ออกมาแรงเกินไป
อ๋อเสร็จแล้วรีบมาปิดวาล์วตัวเบอร์สามปิดวาล์วตัวท่อน้ำเกลือเข้าทั้งสองตัว แล้วก็ปิดวาล์วท่อล่างที่น้ำดีเข้านะ แล้วเราก็มาดูอีกถังหนึ่งเห็นไหมน้ำถังน้ำเกลือก็เริ่มลดระดับจนจะถึงปากทางออกของน้ำนะ เราก็ต้องมาทำการหลีท่ออากาศนะ เพื่อไม่ให้ไม่ให้น้ำมันไหลออกมา
มันเลอะเทอะมันไม่ไม่หกเลอะเทอะ
ไม่ได้ไม่ให้น้ำไหลออกมาเลอะเทอะ แล้วเราก็มารอดูน้ำนะ พอน้ำไหลออกมาก็แปลว่าท่อ แปลว่าน้ำเต็มนะอ่ะน้ำเต็มแล้วเราก็มาปิดวาล์วท่ออากาศทั้งหมด แล้วเราก็มาปิดวาล์วตัวเบอร์สาม แล้วก็ปิดวาล์วน้ำเกลือเข้า ปิดวาล์วท่อน้ำดีเข้าตัวล่างอ่ะจบ แล้วคราวนี้เราก็ไปปิดปั๊มปั๊มน้ำตัว ที่อยู่ด้านนอกนะ แล้วเราก็ทิ้งมันเอาไว้อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปทำงานทำการอะไรไปนะ พอว่างเราค่อยมาปล่อย มาปล่อยน้ำเกลือที่อยู่ในถังเรซินเนี่ยนะ รอบสุดท้ายทิ้งไปนะ เมื่อเราทำการแช่น้ำเกลือรอบสองเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องถอดเอาถังน้ำเกลือเนี่ยออกไปล้าง ล้างเก็บเลยนะ ทำแบบนี้ทุกครั้งที่เราทำการฟื้นฟูสภาพเรซินนะ เราก็ใช้เครื่องดูดน้ำเนี่ยนะ ดูดน้ำเกลือที่ค้างท่ออยู่เนี่ย ดูดดูดออกไปให้หมดนะ จะได้ไม่จะได้ไม่มีน้ำเกลือไหลออกมาเลอะเทอะนะ เอาออกไปล้างเก็บนะ เราต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งที่เราทำการ ฟื้นฟูสภาพเรซินด้วยการแช่สารละลายเกลือนะนะ เราก็ไล่ปิดวาล์วทั้งหมดนะ เพื่อที่เราจะทำการล้างกองแล้ว เพราะว่าเราก็ ทำการแช่เกลือมาได้ครึ่งวันแล้ว แช่เกลือรอบสองอ่ะ นี่เราก็จะเริ่มทำการล้างกอง เราก็จะล้างทุกถังเลยนะ คราวนี้เราก็ไปเปิดปั๊มตัวเบอร์หนึ่งเบอร์สอง เออเพื่อที่จะทำการล้างกรอง เปิดสวิตช์เบอร์หนึ่งเบอร์สองกดปุ่มสตาร์ท เอาล่ะคราวนี้เราก็มา backwash เปิดน้ำเข้า เปิดน้ำเข้านะว้าว เบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม คู่นะเราก็มาเปิดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามเหมือนกันหมุนตัวเบอร์สามก่อนแล้วเบอร์ ไม่ใช่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามเบอร์สามกับเบอร์เบอร์สองกับเบอร์สอง
อันนี้เป็นเบอร์สามเบอร์สอง
เออเราก็จะมาทำการหมุนเบอร์สามกับเบอร์สองก่อนนะถังแรกก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีนะ เออทำการ backwash เข้า นี่นะ เห็นไหมเนี่ยก็คือตัวเบอร์ สามหมุนตัวเบอร์สามก่อนแล้วก็มาหมุนตัวเบอร์สองนะ backwash ล้างถังกรองถังแรก
มันจะมีมันจะมีสติ๊กเกอร์บอก
เออแล้วก็ดูตาม ก็จะทำเหมือนกับคราวก่อนเนี่ยนะแล้วก็มันจะมีแผนที่แผนผังดูนะว่าเปิดตัวไหนตัวไหนติดอยู่ที่ถังทำเหมือนกับคราวก่อนที่เราทำการ ผลิตนะกรองน้ำดิบให้เป็นน้ำประปานะทีนี้เราก็จะมาทำการเอาน้ำประปามาทำเป็นน้ำดื่ม เรา ก็ต้องมาทำการ backwash ทุกครั้งที่เราจะเอาน้ำประปามาเข้าสู่ระบบการกรอง อาร์ โอ นะ แล้วก็จับเวลาไป อ่าคราวนี้เรา backwash เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดเบอร์ เบอร์สองกับเบอร์สามเสร็จแล้วเราก็เปิดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ เครื่องนั้นก็เหมือนกันนะเราก็ไปปิดตัวเบอร์สองกับเบอร์สามแล้วเปิดตัวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่
แล้วก็ไล่น้ำมาถังสอง
เออ
ปิดสี่
เสร็จแล้วก็ปิดเบอร์สี่แล้วก็เปิดเบอร์ห้า
ห้า
แล้วตัวถังที่สองใช่ไหมเราก็เปิดเบอร์สามกับเบอร์สอง อันนั้นก็เหมือนกันนะ คือระบบการ backwash เนี่ยให้กลับไปดูเทปเก่าที่เราทำการ backwash น้ำดิบให้ไปเป็นน้ำประปานะก็จะใช้ระบบเดียวกันนะของโรงงานเราอะนะ นี่คราวนี้เรากำลัง backwash ถังที่สองอยู่ก็รอสักพักหนึ่งนะคราวนี้เราก็ทำการ backwash อ่า backwash น้ำลงนะก็ปิดสองกับสามแล้วเปิดหนึ่งกับสี่ ก็เปิดไว้แป๊บเดียวพอนะแล้วเราก็เดินไปที่เครื่องนู้น แล้วก็ไปปิดถังที่สองปิดสองกับสามเหมือนเหมือนเดิม แล้วก็ backwash ลงก็เปิดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่นะใช้เวลาแป๊บเดียวพอนะเพราะว่าถังแรกกับถังที่สองเนี่ยมันเป็นคาร์บอนกับแอนทราไซต์นะมันไม่ได้แช่เกลือทีนี้เราก็กลับมาปิดเบอร์สี่แล้วก็เปิดเบอร์ห้าเพื่อจะปล่อยน้ำเข้าถังเรซินนะ เรามาเปิดสองกับสามอ่าอันนั้นเราก็เหมือนกันนะก็ไป ปิดถังเบอร์สี่แล้วก็เปิดเบอร์ห้าเพื่อที่จะปล่อยน้ำเข้าถังเรซินนะทำแบบเดียวกันอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้น้ำดีก็จะไหลเข้าไปที่ถัง เรซินที่เราแช่น้ำเกลือไว้ไอ้ถังเรซินถังสุดท้ายนี่เราก็ทิ้งไว้นานหน่อยนะในการ backwash แต่ถ้าเวลาที่เรา backwash ปกติที่ไม่มีการแช่น้ำเกลือเนี่ยเราก็ไม่ต้องนานนะก็ใช้เวลาเท่ากับถังที่หนึ่งกับถังที่สองนะแต่กรณีนี้ที่ว่าเราแช่น้ำเกลืออยู่เนี่ยเราจะทำการ backwash นานหน่อยเพราะต้องทำให้น้ำดีเนี่ยไล่น้ำเค็มออกไปให้หมดนะ อ่ะคราวนี้เราก็จะทำการปิดเบอร์สองกับเบอร์สามนะ อ่า แล้วเราก็ทำการ backwash ลงเปิดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่นะ ไอตัวนั้นก็เหมือนกันนะถังกรองเรซินตัวนั้นก็เหมือนกันเราก็ทำการปิดเบอร์สองกับเบอร์สามแล้วก็เปิดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่นะ แล้วเรา กรณีนี้เราแช่แช่เกลือไว้เราก็เปิดการ backwash ลงให้มันนานหน่อยนะตัวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่อ่ะเฉพาะถังเรซินที่ แช่น้ำเกลือนี่นะเราก็จะเปิดนานหน่อยนะ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้แช่เกลือนะถังเรซิน เวลา backwash ลงเนี่ยเราเปิดตัวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่แป๊บเดียวก็พอนะแต่คราวนี้ที่เราทำนานเพราะว่าเรามีการแช่น้ำเกลือไว้นะ คราวนี้เราก็จะปิดเบอร์สี่นะเราทำการ backwash ไล่น้ำเค็มออกไปแล้วเราก็เปิดตัวเบอร์ห้าให้น้ำเข้าเครื่องกรอง อาร์ โอ เสร็จแล้วเราก็เปิด วาล์วตัวนี้นะเพื่อที่จะเข้าเครื่องกรอง อาร์ โอ เครื่องนั้นก็เหมือนกันเราปิดตัวเบอร์สี่แล้วเปิดวาล์วตัวเบอร์ห้าเสร็จแล้วก็เปิดวาล์วให้น้ำเข้าเครื่องกรอง อาร์ โอ นะ
ไล่ลม เออลืมเอาถังมาเดี๋ยวไปเอาถังก่อน
เมื่อน้ำเข้าสู่ระบบเนี่ยนะวาล์วตัวเบอร์หนึ่งจะเปิดเอาไว้ทุกตัวเห็นไหมก็คือจะเป็นแบบนี้นะแล้ววาล์วตัวเบอร์ห้าเนี่ยก็จะเปิดอยู่ทุกตัวนะส่วนวาล์วตัวเบอร์อื่นเราก็จะปิดนะอ่ะ
ไล่ลมเลยนะ
อ่ะแล้วเราก็ทำการไล่ลม เออ อ่ะแล้วก็เปิดไล่ลมทุกถังนะให้น้ำมัน ไหลเข้ากองนะ อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็มาตัวเบอร์สามถังเบอร์สาม การไหลของน้ำเนี่ยจะได้ไม่มีอากาศเข้าไปแทรกเข้าไปดันนะ เออ
นี่ไงลมมันจะกระแทกอย่างเงี้ย
เอาล่ะคราวนี้น้ำก็จะไหลเข้ากองทั้งสามกองทำการกรองแล้วก็ไหลเข้าสู่ระบบกรอง อาร์ โอ นะ แล้วเราก็ไปทำอีกเครื่องหนึ่งนะทำแบบเดียวกันนะนะนี่เราเมื่อเราไล่ลมเสร็จแล้วเราก็มาบิดสวิตช์ อาร์ โอ เพราะว่าระบบ อาร์ โอ ทำงานอัตโนมัตินะ backwash อัตโนมัติด้วย เราก็มาบิดปุ่มนี้อ่ะไปตัวนั้น นะแล้วก็มาบิดปุ่มสีดำนี่นะเออระบบก็ทำงานแล้ว ตอนนี้ก็มีการปุ่มตัวนี้ขึ้นก็คือการ backwash อัตโนมัตินะนะเพราะระบบเครื่องกรอง อาร์ โอ เนี่ยก็คือเขาทำงานอัตโนมัตินะ อ่ะคราวนี้ระบบก็ตัดสวิตช์การ backwash เลยนะ ก็จะเริ่มเป็นการกรองน้ำ อาร์ โอ เข้าสู่แท้งน้ำสแตนเลสต่อไปนะ